อืม
แล้วแต่เมนูค่ะราคาก็ อยู่ในระดับกลางๆ แต่ว่าวัตถุดิบเขาพรีเมียมนะ ราคาจะแรงก็ ที่เป็นพวกกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ๆแล้วก็ปู
ถือว่าถูกกว่ากรุงเทพนะ
ถูกกว่ามากครับ
อืมเพราะว่ากรุงเทพ15ได้อ่ะ
15ตัวนิดเดียวด้วย
อืม
ไม่ได้ตัวใหญ่แบบนี้เลยนะ
ที่ไปวันนั้นอ่ะที่ไปเดินตลาดอ่ะ
ที่ไหน
ก็ที่ไปกับพี่แพดดี้อ่ะ
จอร์แฟร์
ตลาดที่เราชอบไปเดินแต่ก่อนอ่ะ ที่มันมีคนจีนเนี่ยเยอะอ่ะแต่ก่อนอ่ะ
เทียบ จอร์แฟร์โคตรแพงอ่ะจอร์แฟร์
อืม ใช่1500ขึ้นอ่ะ
แต่กินจากแถวเนี้ยดีมั่นใจได้อย่างคือของมันสด
สด
กินของแถวบ้านอ่ะมันสดไง เพราะว่าเขาขึ้นเอาขึ้นจากทะเลเขาก็เอามาทำเลยมันน็อกแล้วก็ทำ
ใช่แล้วเมื่อกี้เพิ่งไปเอาของเลยหรือเปล่า
ใช่
ที่ไปเอามา
ใช่ค่ะสามแยกท่าใหม่ใช่ค่ะ
คิวเดี๋ยวโตข้าวคิวไปใหม่นะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปดูไป ชื่อร้านทะเลริมทางค่ะ อ๋อทางนู้นใช่ไหมคะอ๋อ เดี๋ยวไปเบี่ยงรถแป๊บนึงนะเธอคุยกับ FC ไปก่อน
มาครับทุกคน นี่ คนเข้าเยอะมากเลยนะ คือมันอร่อยมากอ่ะ อืม อร่อยครับอร่อยมาก มันแบบปกติมัน ไม่อยากพูดเนาะไม่อยากพูดถึงเรื่องพารา ตอนนี้ก็อยู่จันทร์อยู่นะครับ ใช่แล้วครับลงไลน์แล้วขึ้นใหม่ ฟอร์ดกินข้าวน้อยมากแต่ต้องกินกลับให้หมดครับเพราะว่ามันเสียดาย ต้องกินกลับให้หมด เพราะว่า มันอร่อยมาก
ตรงไหนได้ครับตรงนี้ อ๋อตรงนี้นะครับ อ๋อโอเคได้ครับ
แล้วครับ พอดีพัดลม มันแรง เอ้าเสียงหายเหรอ เอ้า อ๋อปกติ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เสียงคุณแพรรี่
พอดีไปย้ายรถมาค่ะทุกคน เสียงเป็นอะไรใครเสียงเป็นอะไรอ่ะ อ๋อเปิดบลูทูธไว้กับรถอ๋อสงสัยใช่มันเชื่อมกับรถ
อร่อยมาก
นะ
อันเนี้ย
เห็นแฟนกินได้เราก็ดีใจ นะทุกคน แฟนคนเดียวเลี้ยงเองได้นะคะ
เออ
คนอื่นไม่ต้องเสือก
อุ้ย
ไม่ได้ว่าใคร ไม่ได้ว่าใครครับ
อุ้ย
ไม่ได้ว่าใคร
หมดแล้ว
พูดลอยๆ พูดลอยๆค่ะ พูดลอยๆพูดแบบลอยไปกับลม ไม่ได้มีการจำเพาะเจาะจงผู้ใดผู้หนึ่ง <laughs> พี่วันชัย พี่วันชัยพี่วันชัยเราไม่ได้เจาะจงใครใช่ไหมล่ะเราไม่ผิดอืม
เออ
จ้ะ <laughs> เอาแล้วหนึ่งมีคนบอก
มาแล้วหนึ่งเริ่มมาฮะ
มีคนบอกเอา เริ่มแล้วนะเริ่มเลยไหม
เริ่มแล้วหนึ่ง
เริ่มเลยไหมเริ่มแล้วนะ เอาแล้วนะเริ่มแล้วนะ เปิดแล้วนะ
เจ๊เปิดศึกแล้ว
อืม อืม <laughs> พูดเล่น พูดเล่นค่ะเดี๋ยวฉันจะไปทำอะไรใครก็ได้ อืม อืม ใช่ไหมทุกคน ของแบบนี้มันอยู่ที่ผู้ชายเขาจะเลือกค่ะ
หมายถึงอะไรอ่ะไม่เข้าใจ
เปล่า
งง
<laughs> ของแบบนี้มันอยู่ที่ผู้ชายเขา
เออ
ไม่ได้อยู่ที่เรา
เออ
นะคะ อืม
ของแบบนี้มันอยู่ที่ข้อมือข้างขวา
พี่ประกรณ์บอกว่าของแบบนี้อยู่ที่ข้อมือข้างขวา
อืม
มีคนบอกว่าสวยเลือกได้ สวยเลือกได้แต่รวยขออนุญาตเลือกก่อนนะคะ
อืม นะ
ดิฉันรู้ค่ะว่าคุณสวยเลือกได้
เออ
แต่บังเอิญว่าดิฉันรวยอะค่ะดิฉันขออนุญาตเลือกก่อนนะคะ
เออ นะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ชนะเลย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะ
อืม บอกก็รวยนะ รวยแต่เขือ อ๋อไม่ได้
อุ้ย
<laughs>
เล่นพูดเล่นๆพี่พูดขำๆ พูดเล่นๆขำๆแต่ก็แอบจริงจังอยู่
เออ เออ
กินให้หมดเลย อุ้ยมันน่าเสียดายทำไมไม่กิน
นี่เหรอ
มันกุ้งอ่ะ กุ้งแบบนี้ต้องกินมันถึงจะอร่อยคลุกกับข้าวอร่อยมากมันพี่บัญชัยบอกเมื่อกี้ เนาะพี่บัญชัยเนาะ มันปูพี่มันกุ้งอ่ะ มันกุ้งมันต้องคลุกกับข้าวร้อนๆ พี่จอยบอกว่าดูหน้าแฟนหน่อยได้ค่ะ
มา เรากินแซ่บมาก
ที่เขาถามว่าเราไลฟ์อะไร
ดูน้ำพริกเกลือ
<laughs> ทุกคน นี่พี่เจ้าของร้านนะคะ พี่อะไรนะคะ
สวัสดีครับชื่อพี่ยุ้ยครับ
พี่ยุ้ยแนะนำร้านเลยค่ะฝากร้านเลยค่ะ
ครับผม อันนี้พี่ยุ้ยนะครับ
อ่า
ค่ะ
อยู่ร้านทะเลริมทางเนาะ
ค่ะ
ก็อยู่ที่อำเภอท่าใหม่นี่แหละ
อ่
อ่า
อันนี้เราเพิ่งมาเปิดแบบจริงจังได้2
า
เดือน
โอ
อ่า2
้
เดือน
คือ
แต่คนทำรีวิวไปเยอะมากเลยครับ
นะ3-4 เดือนแรกวอร์มทีมเพราะว่าเราไม่เคยทำร้านอาหาร
อืม
อ่า
ปกติทำสวนผลไม้อยู่
อ๋อ
ค่ะ
แต่รับซื้อ
แล้วเป็นอะไรอะไรอะไรสมาคมอะไรด้วยนะคะ
เป็นรองนายกสมาคมการค้าธุรกิจเกษตรไทยจีน
โอ
อ่านะคะ
้ย
ก็พยายามช่วยดูแลเรื่องการส่งออกให้มัน
ทุกคน
อ่า
ราบรื่นนะ
อืม
เอาในระดับที่ว่ากำลังเราทำได้
อ่าครับ
เพราะว่าถ้าจันทบุรีเนี่ยไม่มีทุเรียนเนี่ยโอ้โหยากเลยนะ
อืม จบเลยนะครับมีทุเรียนอ่ะ
ใช่ใช่เพราะว่ารายได้ประมาณ50 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยอยู่กับผลไม้
มาจากทุเรียนใช่ไหมครับ
อ่า
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นเงินหลักก้อนหลักที่จะเข้ามาสู่บ้านเรา
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยกันดูแลให้ดี
อ่า
อันนี้ก็ช่วยกันอยู่นะ
สุดยอดเลย
แล้วก็ถ้ามาจันทร์ก็อยากกิน อาหารทะเล สดๆซีฟงซีฟู้ดก็มาเลย
ใช่ครับชื่อทะเลริมทาง
ทะเลริมทาง search ได้เลยขึ้นไหมถ้า search ขึ้นไหม
ขึ้นครับขึ้นอันนี้เราคิดมาหลายปีแล้วเพราะว่าเรารับแขกคนจีนบ่อยเนาะ
อืม
บางทีตอนกลางคืนเราจะไปเขาเรียกว่ากลับดึกๆเนี้ย
อืม
มันเข้าที่เนินสูงลำบาก เพราะว่าถ้าไม่มี GPS นี่บางทีเราไปริมทะเลบ้างอะไรบ้างนี่กลับเนินสูงนี่กลับไม่ถูกเหมือนกันนะ
ไปไม่ถูกอ๋อ ก็เลยเอาทะเลมาไว้ริมทาง
ใช่
อ่
อ๋อนี่คือ
อ่
า
ที่มา
าเป็นแบบนั้น
อุ้ย
นี่คือ
ดีนะ
คือที่มาที่ไปเป็นแบบนี้
story อ่ะ
เอ้ยมี story มี story
ใช่ใช่
ก็คือมันอยู่ใกล้ๆตรงนี้เลย
อืม
ใช่
โอเคขอบคุณนะคะ
ใครสะดวกก็ search ดูนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
อันนี้นะครับพี่ยุ้ยญาติเยอะนะครับต้องเอาไม่ให้เอาไม่ให้
ไม่ใช่ พี่ยุ้ยเจ้าของร้าน
อ๋อพี่ยุ้ยเจ้าของร้าน ครับ
ครับ
ก็ต้องขอขอบคุณพี่ยุ้ยด้วยนะครับเจ้าของร้านเมื่อกี้นะครับถือว่าให้ข้อมูลได้ดีมากและมีที่มาที่ไปได้ดีมากอ่ะต่อไปนะครับขอเชิญคุณแพรรี่เลยครับ
อืม อืม นะครับ <laughs> ก็ฝากร้านกาแฟแพรรี่ด้วยนะคะอีก2 ปีนะคะ
อ่า พอเป็นพิธีกรได้ไหม
อืม
พอเป็นพิธีกรได้ไหม
ไม่ได้อะ
จริงเหรอ
เดี๋ยวปั่นแขก ปั่นจนแขกพูดไม่ออก
<laughs> ปั่นแขกเหรอ
อืม
แขกสะดวนกันเลยทีเดียว
พอน้ำเปล่ามั้งสิเธอ เออไม่ค่อยจะดูแลแฟนเลย
Sorry
ทำไมคนอื่นดูแลดีจังทำไมกับแฟนไม่ค่อยดูแลเลย
sorry อื
โอ้โห
ม
อืม อืม
ถึง
ไงเนี่ยอุ้ย
อยากเป็นคนนั้น
ทุกคนอาหารเลิศจริง
อาหารดีมาก
ฉ่ำพูดได้คำเดียวว่าฉ่ำ
เพราะฉะนั้น
ดิฉันเอฟมา2 ตัวค่ะทุกคนเสื้อ
มากไป
มีแบบเป็น แบบสีแบบนี้ สีขาวดำกับสีที่มันเป็นสีแดง
อุ้ย
คนไหนคะฟอร์ด แล้วคนบอกคนไหนคะฟอร์ด
เอา
หล่อนตาติดตามฉันไหมเนี่ย
เออ
ตอนฉันใส่ไม่เห็นมีใครชมอย่างนี้เลย
เออใช่ไหมล่ะ
แสดงว่าอยู่ที่ไม้แขวน
เออ อุ้ย
เพราะตัวนี้ฉันก็เคยใส่แล้ว
จริงๆก่อนออกมาเลือกไปประมาณ8 ตัวนะ
อ่ะ ฉันรู้อยู่บนที่นอนฉันไง
เอาเหรอ
แล้วก็ไปพลาดแล้วบนที่นอนเขาว่าแล้ว ว่าตะกอนมันต้อง
หรืออ่ะ เพราะมันเล็กไง แล้วลายมันก็แบบไม่ได้ไงก็แบบได้ตัวนี้ ไม่แพ้
2-3 วันก่อนได้กินยานอนหลับ ตอนนี้อิจฉาค่ะ
ใครกินยา
น่าจะ FC ป่ะ
อ๋อ
ทุกคนเขามีเรื่องอะไรกันเหรอแพรไม่รู้เรื่องเลย
เออ
เขามีดราม่าอะไรกันเหรอ ทำไมแพรไม่เห็นรู้เรื่องเลยอ่ะ
กุหลาบดอกนี้เอานะ
นี้นะ
อุ้ยน้องมาถ่ายรูปด้วย เอา
สวัสดีค่ะ น้องกลัว
สวัสดีค่ะก่อนเร็วอันนี้ไงแม่มาด้วยสวัสดีค่ะก่อนเร็ว
สวัสดีชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อน้องอะไรคะ
น่ารักจังเลย
ชื่อน้อง
เออ
เนี่ยเขาไลฟ์สดแบบนี้แบบที่หนูชอบทำ
เขินเกิน นี่ไง
เรียกว่าถ่ายรูปหน่อยนะคะ
ไลฟ์สด TikTok คนดูเยอะด้วย
เร็ว
ถ่ายรูปกับพี่ฟอร์ดไป
มาเร็วมาถ่าย
มาถ่ายรูปกันมา
นี่ พี่ฟอร์ดถ่ายรูปด้วยได้ไหม
มาเร็ว
พี่ฟอร์ดขอถ่ายรูปด้วยหน่อย
ทีมกันเร็ว อุ้ยกล้องเป็นอะไร
มาเร็วถ่ายไปอวดเพื่อนแล้วเนี่ย
เอาเร็วๆเดี๋ยวแม่ให้ตังค์น้อง
มา
ขออนุญาตนะคะ
อ่า
ทำดีๆน้องอิงทำดีๆทำดีๆ
มาเร็ว
น่ารัก
เพิ่งลงเครื่องเห็นอยู่เมื่อเช้
จริงเหรอ
เนี่ย
า
อ่ะยิ้มหน่อยเร็ว
ยิ้มหน่อย
อิงน้องอิงยิ้มให้ลูกเร็วๆเร็วๆคุณครู
เขิน
เร็ว
ดูคุณครูมีนดูอยู่หนึ่งสองสาม
คุณครูดูอยู่ค่ะ
ยิ้มก่อนชูสองนิ้วแบบพี่ฟอร์ด
อ่ะยิ้มก่อนเร็วคนเก่ง
อ่ะ
เอาเร็วๆ
เร็วเอ้ยเก่งมากเลย
ชี้สองนิ้วอย่าดื้อสิลูก
นี่แบบนี้
เออ
น้องอะไรนะ
น้องอิงค่ะ
น้องอิงนี่
น้องอิง
นี่สองมือ
อิงอย่าดื้อสิลูก
เออ
ดูคุณแพรรี่ทำ
ดีแล้วลูกๆธรรมชาติ
เนอะใช่ไหมลูกทำเป็นเปล่าน่ะทำสวยกว่าอีกเห็นไหมคุณแพรรี่ทำสวยน้องก็ทำสวยเร็ว
เออ
เร็วๆสิน้องขออนุญาตนะคะ
อ่ะไหนทำแบบพี่สิ
อ่ายิ้มเร็วคนเก่ง
เอายิ้มขอลูกเดียว
ไม่สำเร็จ <laughs> ทุกอย่างไม่เป็นไปตามแผน
น้อง ใช่กำลังเช็คอยู่
น่ารัก
นะคะอาหารเป็นยังไงบ้าง
อร่อยมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะที่ตัวเล็ก
เป็นครัวเหรอคะเป็นแม่ครัวเหรอคะ
จ้าจ้า มีอะไรแนะนำได้เลยนะคะเพราะว่าคุณแพรรี่ต้องไปชิมมาตั้งหลายที่อยู่
เออ
เป็นคนที่นี่ไหม
คนที่นี่ค่ะคนที่นี่เลย
ท่าใหม่เลยเหรอ
เป็นคนป่าใต้บางกระจะ
อ๋ออยู่บางกระจะ
ใช่ใช่ค่ะเป็นคนป่าใต้บางกระจะ
ค่ะ แต่ว่าทำไมทำครัวที่นี่
แล้วก็ฟังเทศน์ตั้งแต่ตอน
อ๋อฟังเทศ
ใช่ใช่
<laughs> พี่เขาบอกว่าฟังเทศ <laughs> แต่อร่อยค่ะอร่อยอาหารอร่อย
แต่ว่าแนะนำได้นะคะแบบว่าให้ตักอะไร
แต่ที่หนูกินโอเคแล้วค่ะใช้ได้ซีฟู้ดก็ประมาณนี้แหละ เน้นแค่ความสดนะ เพราะว่ามันของทะเลแล้วเหรอคะค่ะ มาเลี้ยงอะไรกันคะเนี่ยในเทศกาลอะไรคะ นะ <laughs> แม่เพื่อนแม่เพื่อนแม่เพื่อนฮะ
แม่คนนะคะมาของคุณแพรรี่นะ
อ๋อค่ะ
ไปเอาไอติมเลยค่ะ ไปเอาไอติมเลยนะคะชูสองนิ้วด้วย
ได้เพื่อนกันไง
ชูสองนิ้วเร็วๆนี่หันมา
อ๋อ ที่งานบวชใช่ไหมอ๋อค่ะ ค่ะ เดี๋ยวถ้าหนูว่างไงหนูไป ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ ได้ค่ะเป็นลูกอีฟเลยเหรอ โอ้โหบวชได้แล้วเหรออ๋อน้อง อ๋อค่ะค่ะ ได้ <laughs> ค่ะ
อ่ะไปสวัสดีนะ
สวัสดีค่ะ ถ่ายรูปกันไหม
เออเก่งเว้ย
เอาใหม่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 เอาสวยๆเอาสวยๆเร็วๆอีก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะไหนไหนนี่เอาพี่สวัสดีด้วยมาสวัสดีด้วยกัน
อ่านดีๆสิคะจะไปเอาไอติมเดี๋ยวแม่หยิบให้เลย
ไปเอาไอติมปะ
พี่เอาไอติมให้น้องอิงอันนึงนะคะ
เดี๋ยวพี่เลี้ยงไอติม เอาไอติมให้น้องอันนึงนะ น่ารัก
เขาเป็นแก่นๆค่ะ
<laughs> ดีค่ะ
เปิดให้เขาดูบ่อยๆอยู่แล้วก็สอนเขา
<laughs>
นะคะ
น้องกำลังอันนี้ ใบกำลัง
อะไรอ่ะ
เมียมินบอกว่า
ฮะ
นี่ไงยังไม่ได้กินเลยเนี่ย ช่วยกินกระดองหน่อย
ได้
คน โอ้ยได้ไอติมแล้วด้วย อร่อยไหม
เออ
ยังไม่คุ้นยังไม่คุ้น อยู่ตรงแยกท่าใหม่เลยค่ะ อยู่ตรงแยกท่าใหม่เลยพี่ พิมพ์ว่าร้านทะเลริมทางนะคะ พิมพ์ว่า ร้านทะเลริมทาง มีหลายราคาค่ะ ก็อาหารซีฟู้ดก็จะนิดนึงนิดนึงอันนี้พูดแบบตรงๆ เพราะว่าของมันสด อย่างปูไข่อะไรเงี้ยอย่างที่ฉันกินเนี่ย แต่มันก็
หอยก็สด
300-400ก็ถือว่าไม่แพงนะคะราคาจับต้องได้
300 กว่า ถือว่าถูกนะ
ถ้าเทียบกับกินที่อื่นเนี่ย
พูดเลย อืม
แพงกว่านี้ เพราะว่าเขาจะบวกค่าขนส่งค่าอะไรอีก ฉ่ำ mission complete แล้ววันนี้ เนาะป้าชื่น ป้าชื่นไว้มาเที่ยวนะไว้เดี๋ยวพามากินเดี๋ยวเลี้ยง
ป้าชื่น
ป้าชื่นไว้มาเที่ยวใหม่นะเดี๋ยวรอบ้านใหม่เสร็จก่อนนะป้าชื่น
ป้าชื่นคนที่ไปงานบวช ป้าชื่นคนที่ไปงานบวชอ่ะ
งานบวชไหน
งานบวชก่อนอ่ะ
ไม่ใช่
เหรอ
ไม่ใช่ป้าชื่น
เอ้า ป้าชื่นไง แกไปไม่ใช่เหรอพี่แพรรี่คนเหมือนเห็นแกเลย
ป้าชื่นบอกกูไม่ได้ไป
ก็จำได้
ไม่ได้เล่นเสื้อค่ะ <coughs> ไม่ได้เล่นเสื้องานเก่างานอะไรใส่แค่แบบสวยๆลายสวยก็เอาแต่แค่อยากแค่ชอบแบบเสื้อวินเทจใส่สบายๆเสื้อฟอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะลายสวยๆใส่แบบคูลๆอยู่บ้านอะไรเงี้ย แต่บางคนดูป้ายไม่เป็น ดูแท็กดูอะไรไม่เป็น
พอก็ดูไม่เป็นนะเสื้อวงเสื้ออะไรเงี้ยพอดูเป็นแต่พวกแบบ โอ้ยแต่พูดไม่ได้พูดแบรนด์ไม่ได้พี่แพรรี่
ที่รักสวัสดีค่ะที่รักสวัสดีค่ะ
ใครนะ
ที่รัก
รักไหน
ที่รักเป็น FC
อ๋อ
ที่ support อุดหนุนทุเรียนไปตั้งหลายบาทแล้ว
พี่ว่า
อุ้ยอย่าบอกอย่าพูดว่าขนจมูกสิ
พี่ว่า
เพราะว่าเห็นอยู่ มันยาวแล้ว เดี๋ยวพี่ก๊อฟมาแต่งหน้าวันที่
23
23ให้มันเอาออกให้
พี่เกาแกทักไปถามเลย
เหรอ
เกิดอะไรขึ้น
ชอบอยากรู้เรื่องชาวบ้าน
ไปแกก็ไปไลฟ์สด
ทุกคนโอเค ทุกอย่างโอเคแล้วค่ะทุกคน ไม่มีอะไรแล้วค่ะเขาจะไปรับกันแล้ว
เออ
ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วแหละ ก๊อฟเจ๊ก๊อฟก็ไม่ตื่นเจ๊ก๊อฟก็หลับลึก
เออเจ๊ก๊อฟสรุปแกนะ
พี่รักเขาเป็นคนร้อยเอ็ด
เก็บเอาไว้ข้างใน
อุ้ยขอบคุณสำหรับของขวัญค่ะ ขอบคุณมืออุ้มหัวใจนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะไปแล้วนะคะ เพราะว่าอิ่มแล้ว
ไปซื้อของให้แม่
ไปซื้อไอ้นี่ให้แม่นะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ เดี๋ยวกลับบ้านแล้วเดี๋ยวไลฟ์ใหม่ อ่ะลา FC หน่อย
เธอเคยรู้สึกไหมได้ยินบ้างไหม อร่อยมาก อร่อยมากทุกคน ทุกคนคะเดี๋ยวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไปซื้อของให้แม่ก่อน บ๊ายบาย
อืม
<laughs> บ๊ายบายนะทุกคน เออ